สวัสดีครับผมเซลล์บังดุลอิเซกิกำแพงเพชรครับวันนี้ผมก็กำลังล้างรถ จะเตรียมไปส่งลูกค้านะครับคือจะเตรียมรถก่อนไปส่งลูกค้านะครับผม แต่จะไปส่งที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ
คันนี้รถมือหนึ่งหรือมือสองคะ
รถมือหนึ่งครับเราส่งรถมือสองมากันเยอะแล้วอ่านะครับแฟนคลับเห็นส่งแต่รถมือสองวันนี้ผมบังดุลก็เลยอยากจะอ่า พามาส่งรถใหม่กันบ้างครับผมเนาะเดี๋ยวติดตามดูครับว่าผมไปส่งที่ไหนครับ
คันนี้พี่ดุล แถมอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้โหคันนี้จัดเต็มเลยครับสำหรับรถใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกองเปียก กาดเท่ๆนะครับของอิเซกิกำแพงเพชรแล้วก็ท่อครับ ถ้าอยากได้ชุดพวกนี้นะครับออกรถกับผมครับเนาะแล้วผมจะแถมชุดพวกนี้ครับ อ่ายังไม่หมดแค่นี้ครับสำหรับคนที่ออกรถกับอ่าผมนะครับบังดุล ผมยังมีแถมชุดบำรุงแปดร้อยชั่วโมงอีกนะครับนอกจากจะเป็น กองกาดท่อแล้วก็จะมีชุดบำรุงนะครับดูแลกันจนถึงแปดร้อยชั่วโมงเลยครับผม
ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจต้องติดต่อทางไหนคะ
ติดต่อทางเพจทาง Facebook ทาง YouTube ได้เลยครับตามเบอร์โทรขึ้นด้านล่างนี้นะครับผม เดี๋ยวติดตามดูครับว่าผมจะไปส่งที่ไหนครับพรุ่งนี้อ่า